ทหารบกที่ 28มอบ
มอบเงินสด 10,000 บาทครับ
10,000 บาท
เงินสด
งานส่งเสริมปกครองท้องถิ่น
จากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเลยนะครับ
มอบตู้เย็น2เครื่อง
มอบตู้เย็น2หลัง
17,000 บาทครับ
มูลค่า
นี่เป็น
กองบังคับการตำรวจภูธร
ตำรวจจังหวัดเลย
จังหวัดเลยแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมืองเลยนะครับ
นะครับ โยธาธิการ
หลังจากนั้นนะครับขอเรียนเชิญ
จังหวัดเลยโยธาธิการและผังเมือง มอบทั้งสิ้น
เป็นสิ่งของรวมมูลค่า 16,000 บาท
26,000 บาทครับผม งานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเลย
เป็นมูลค่า
22,500 บาท
22,500 บาทครับ
ซีซองหลักนำโดยเจ้าพ่อกวนท่าวรเสียบุญมี มอบเงิน50,000 บาท
เนื่องจากอีกสองท่านติดภารกิจ
ต่อไปรองผู้ว่าราชการทั้ง
ราชการ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยทั้ง3ท่านครับประกอบด้วยท่านรองกิติคุณบุตรคุณ
จังหวัดทั้ง 3ท่าน ท่านรองประยูนท่านรองไพลินท่านรองกิติคุณ
ท่านรองประยุนอรัญรุตและท่านรองคณะผู้บริหารนะครับ
20,000 บาท งานคลังจังหวัดเลย 3,000 บาท
18 บาทนะครับ
นักงานพาณิชย์จังหวัดเลย
ลำดับต่อไปจะเป็นขนส่งจังหวัดเลยนะครับ
2,688 บาทครับผม จังหวัดเลยมอบสิ่งของมูลค่า 5,400 บาทครับผม
จะเป็นบริษัทฮอนด้าเมืองเลย
การอัยการจังหวัดเลย การพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเลย
ต่อจากสำนักงานฝีมือแรงงานก็จะเป็น
6,088 บาทพี่น้อง
ต่อจากสำนักงานสหกรณ์ก็จะเป็นโรงพยาบาลเลยนะครับ
สำนักงานสหกรณ์ จังหวัดเลย 5,000 บาทครับผม โรงพยาบาลเลยครับผมพ่ออโรงพยาบาลเลยมา
เงินสด 10,000 บาทครับ
มอบเงินสด
หลังจากนั้นครับ
10,000 บาท มหกรรมจังหวัดเลย 42,411 บาทครับ
2,411 บาทครับขอขอบพระคุณสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลยครับ
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลย
หน่วยงานต่อไปจะเป็นแขวงทางหลวงชนบทครับ
42,411 บาท
เชิญเลยนะครับ
แผงทางหลวงชนบท
นะครับ ลำดับต่อไปสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับ
11,000 บาทและก็ผู้ประกอบการ
สำนักงานพระพุทธครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ
12 แห่ง
แขวงทางหลวงชนบทมอบ 11,000 บาท
46,000 บาท การพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย
ต่อจาก สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย
3,500บาทครับผม
จะเป็น
การแรงงานจังหวัดเลย 3,300 บาทครับผม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทีมงานวันโฮม 3,250 บาทครับผม บานเมืองเลยครับ
นะครับ
มอบตู้เย็นหนึ่งหลัง 10,000 บาทครับผม
ต่อจากเทศบาลเลยจะเป็นสำนักงานสวัสดิการ มอบมูลค่ารวม 19,143 บาทนะครับ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย มอบของมูลค่ารวม 19,143 บาทครับผม
แล้วก็จะตามด้วยในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัดเนรมิต
อำเภอเมืองเลย
นำโดยท่านนายอำเภอเมืองเลยครับท่านพยงเหล็กดีครับ
เงินสด 40,000 สิ่งของอีก 200,000 กว่ารวมเป็นเงิน 265,272 บาท
265,272 บาท
จากอำเภอเมืองเลยนำโดยท่านพยุงเหล็กดีครับอำเภอวังสะพุงเงินสด
หลังจากนั้นนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ
40,000 บาท สิ่งของ 129,200 บาท รวมเป็นเงิน 169,200 บาทครับผม ทำในอำเภอมามอบเองครับ โอ้ มาจากโรงน้ำตาลมิตรภูหลวงอีกทีบริษัทรวมเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดมิตรภูหลวงอีก 60,000 บาท บาท พาดมาไล่เก่งพี่น้อง อำเภอประชาครับท่านนายอำเภอประชานำ
ท่านเถ ลำดับต่อไปนะครับเป็นอำเภอภูเรือ
อำเภอภูเรือท่านนายอำเภอภูมิดินทร์คงเพียรธรรม
คณะเจ้าหน้าที่อำเภอภูเรือ นะครับมอบเงินสด
เงิน
33,000 บาทสิ่งของอีก 91,582 บาทรวมทั้งสิ้น 124,582 บาทอำเภอภูเรือครับแล้วก็สวยของเราครับ
อำเภอภูเรือคือมาไล่ใช่ปะ <laughs> ให้อำเภอท่านนายอำเภอภูมิดินทร์คงเพียรรับธรรม
หลังจากนั้นนะครับเตรียมความพร้อมครับ
ในอำเภอผู้หญิงของจังหวัดเลยพี่น้อง
113 ปี
ต่อไปเป็นอำเภอ
ก็โอ้
เสริม
เชียงคานนำโดยท่านนายอำเภอพินันท์สุวรรณโค
โหเชียงคาน Music Festival นะฮะ
ครับอลังการมากนะฮะ
ครับผม เงินสด
คนเรือนแสน
81,000 บาท
นะครับอำเภอเชียงคานครับเงินสด
สิ่งของ 10,000
81,000 บาทสิ่งของอีก 177,639 บาทรวมทั้งสิ้น 258,639 บาทครับ
โอ้โหปรบมือดังๆกับเชียงค้าน
โอ
อำเภอเชียงคาน
หลังจากนั้นครับเราไปที่อำเภอ
258,639 บาทพี่น้อง
ด่านซ้ายครับ
ท่านนายอำเภอเชียงคานท่านนายอำเภอพินันสุวรรณโคและท่านนริศวาสุวรรณโคและทีมเชียงคานครับผม
เตรียมความพร้อมครับด่านซ้าย อำเภอท่าลี่
อำเภอด่านซ้าย
และ
อำเภอท่าลี่
ด่านซ้าย
เทศบาลตำบลท่าลี่ครับไปพร้อมกัน
ครับแล้วก็เทศบาลตำบลท่าลี่มอบพร้อมกันเลยนะครับอำเภอท่าลี่ซ้ายก่อนด่านซ้ายขึ้นก่อนนะ
ด่านซ้ายขึ้นก่อน
หลังจากนั้นก็เป็น
ซ้ายครับเงินสด 60,000 บาทสิ่งของ 123,597 บาทรวมเป็นเงิน
ครับอำเภอด่านซ้ายนะครับเงินสด 60,000 บาทครับสิ่งของอีก 123,597 บาทต่อไปก็จะเป็นอำเภอท่าลี่นะครับท่านในอำเภอท่าลี่พร้อมกับทางด้านของเทศบาล
108,300 1,597 โอ้ย ตาบ่เห็นหุง ต่อไปอำเภอท่ารี่นะครับ เงินสด เงินสด
เทศบาลตำบลท่าลี่ครับ
ตำบลท่าลี่ด้วยครับ
วันนี้มีท่านนายกโสภานุวงศ์
74,110 บาทสิ่งของ
นายกเทศมนตรีท่าลี่ก็ให้เกียรติมาด้วยนะครับ
29,000 บาทรวมเป็นเงิน 103,110บาท
เทศบาลที่ก็มอบตู้เย็น1เครื่องเป็น
แล้วก็เทศบาลตาลีอีก เทศบาลทาลีตู้เรือหนึ่งเครื่อง
มูลค่า 5,000 บาท
5,000 บาทครับเทศบาลตำบลที่ 138,000
อำเภอภูกระดึงดึงครับเงินสด 50,000 บาทสิ่งของ 88,650 บาทรวมเป็น
ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอภูกระ
130,000 กว่าบาทครับผม หินครับเงินสด 40,000 สิ่งของ 100,000 กว่ารวมเป็น
แต่ละอำเภอของจังหวัดเลยของเรา
140,000 กว่าครับผมเอาครับท่านนายอำเภอปิยชัยศรีบุรินทร์เงินสด
ขอขอบพระคุณครับทางอำเภอผาขาวท่านนายอำเภอนะครับ
40,000 สิ่งของ 40,000 กว่าบาทรวมเป็น 80,000 กว่าบาทครับผม
มอบผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยให้กับเรา
ไปครับอำเภอเอราวัณเงินสด
หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นอำเภอ
20,900บาท สิ่งของ 92,000 บาทรวมเป็น
นา ด้วงครับ
101,000กับอีก 100 ครับผม
เรียนเชิญนะครับนาด้วงอยู่ข้างเวทีได้เลย
ท่านนายอำเภอ
ครับ
ครับ
กฤษณะรักมณีและภริยาพร้อมทีมงาน
นาด้วงต่อเลยนะครับตอนนี้ทางท่านนายอำเภอเอราวัณมอบ
นาดวงคักเงินสด 30,000 สิ่งของอีก 30,000 กว่าบาทรวมเป็น 60,000 กว่าบาทครับผม ต่อไปอำเภอนาแห้วครับเงินสด
อำเภอนาแห้วเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่
34,000 สิ่งของ 27,000 รวมเป็น 60,000 กว่าๆครับผม
ได้
นายอำเภอยศวัฒน์ภัทรศักดิ์สกุลอำเภอปากชม
โอ้มากันเยอะมากนะครับท่านนายกกระบวนก็มา
จักรยานยนต์1 คัน
ครับ
จักรยานอีก
นายกเทศมนตรีตำบลปากชม
74คันเงินสดอีก
ครับ
พูดง่ายๆคือแท็กทีมกัน
10,000รวมเป็น
แท็กทีมมาครับทั้งฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น
มาในทั้งอำเภอเลยทุกส่วนราชการครับ
194,300 บาทป้าดแสนเก่าพี่น้องปากสมแสนเก่า
นะครับทั้งฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับ จากอำเภอปากชมเสร็จก็จะเป็นอำเภอภูหลวงต่อนะครับนะครับเงินสด
ภูหลวงครับ
42,798 บาทสิ่งของ 92,650 บาทรวมทั้งสิ้น 35,448 บาทของอำเภอภูหลวงครับ
วาด130,000กว่าๆจากอำเภอภูหลวงพี่น้อง ในอำเภอผู้หญิงอีกหนึ่งท่านของจังหวัดเลยครับ
ที่บนเวทีเป็นอำเภอภูหลวง
ธนาคารออมสินเงินสด
5,000 บาทนะครับ
10,000 บาทสิ่งของ 5,000 รวมเป็น
รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นก็ 15,000 บาทครับ
15,000 บาท จากธนาคารออมสิน
ธนาคาร
ธนาคารประกันสังคมสิ่งของ 1,000บาทครับผม
สิ่งของ 1,000 บาทนะครับ สมาชิกเหล่ากาชาดกลุ่ม
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลยมอบ
3 นะครับ เป็นชุดต่อจากสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ
15,000 บาทครับผม การสมาชิกเหล่ากาชาดกลุ่ม 3 มอบเงินสด 13,000 บาทครับผม สำนักงานจัดหางานจังหวัดเลยมอบสิ่งของ 2,000 บาท สำนักงานที่ดินจังหวัดเลย 2,000บาทครับผม
ต่อจากสำนักงานที่ดินก็เราก็ไปตามที่ดิน
การคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเลยกกต.เลย
อบตครับ
2,000 บาทพี่น้องการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบสิ่งของ 5,000 บาทครับผม ทีม 4 เงินสด
จากท่าทีม 4ก็จะเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือว่าสวทเลยนะครับ
8,000บาทครับผม ในกาชาดทีม4
มอบสิ่งของ 2,000 บาท
8,000 บาทครับ
นำโดยท่านผอ.แล้วก็ท่านรองนะครับท่านผู้ช่วยผอ.
สวทเลยครับสำนักงานวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยสิ่งของ
ท่านรองอุนะครับ สวทเลยครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
2,000 บาทครับผม ในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสิ่งของ
เอาละครับลำดับต่อไปครับ
นี่ก็เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
7,299 บาทครับผม อันพลังงานจังหวัดเลย 2,000 บาทครับผม
สำนักงานพลังงานจังหวัดเลยมอบ
กาชาดกลุ่มที่ 1 6,000 บาทครับผม
ออกกลุ่มที่1นะครับที่แล้วทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับก็
การประมงจังหวัดเลยเงินสด 3,000 บาทครับผม
170 นะครับ
จังหวัดเลย
ตกใจ
5,770 บาทครับผม
ครับ
เมืองเลย
โดยท่านผอ.เดชนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเลยนะครับ
1,599 บาท สำนักงานวัฒนธรรม 5,000 บาทโอ้ยแบตค่อยเบิดพี่น้องแบตค่อยเบิดซ้ำนี้เด้อ
เราสองคนก็เริ่มมีเหงื่อจริงๆแล้วนะครับ
ขออนุญาตบัตรคำร้านได้บ่อนได้ ทายให้กระได
ที่เราต้องการความอบอุ่นในช่วงเช้า
สาธุนำซุกหน่วยงานครับผมสาธุครับสาธุแบตหมดครับ
ตอนนี้เป็นที่พึงพอใจแล้วครับ
ถ้านี้พอได้ท่านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ